พี่ออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านน่ะมันเปลืองตังค์เข้าใจไหมแค่พี่ก้าวขาออกไปนอกบ้านน่ะก็เสียค่าน้ำมันแล้วและเดี๋ยวนี้นะค่าน้ำมันมันแพงแพงพี่อันลงทุนอะไรพี่อัน เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีก็บอกอยู่ พี่เก็บเงินไว้ดีกว่านะเชื่อบีนะพี่นะ
มีเมียขี้บ่นจู้จี้จุกจิกแบบเนี้ย พี่ก็ไม่ไหวนะ จริงๆอะ ถ้ามีเมียเป็นใบ้ได้ ก็ยิ่งดี
พี่อัน พี่อันกินข้าวจ้ากับข้าวเสร็จแล้ว พี่อัน วันนี้มีต้มยำทะเลด้วยนะพี่อัน โอ้ยน่ากินจังเลย พี่อัน พี่อันกินข้าวจ้ากับข้าวเสร็จแล้ววันนี้มีต้มยำทะเลด้วยนะพี่อัน พี่อันได้ยินบีไหมพี่อัน พี่อัน ได้ยินบีไหมเนี่ย มากินข้าวเร็วพี่อัน เร็ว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  มากินข้าวเร็วพี่
บีจะตะโกนเรียกพี่อะไรนักหนา พี่รู้เวลาของพี่ดีเสียงดังรบกวนบ้านอื่นเขาเนี่ย
ก็บีกลัวพี่ไม่ได้ยินเพราะว่าวันนี้มีกับข้าวของโปรดพี่ไงเลยอยากให้พี่มากินอ่ะไปกินข้าวก่อนนะไป อะไรแล้วพี่อัน ว่าแต่ วันนี้ทำไมพี่แต่งตัวดูดีมากเลยอ่ะจะออกไปไหนหรอ
อ๋อ พี่ลืมบอกไปอ่ะ วันนี้พี่มีนัดกินข้าวกับเพื่อน บีกินไปก่อนเลยนะไม่ต้องรอพี่ สายแล้วเนี่ยพี่ไปนะ
โอ๊ยพี่อันเดี๋ยวก่อน
อะไรอีกล่ะบี
บีไม่ให้ไปอ่ะ พี่อันก็บีอุตส่าห์ทำกับข้าวพี่ก็กินข้าวที่บ้านสิ พี่ออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านน่ะมันเปลืองตังค์เข้าใจไหมแค่พี่ก้าวขาออกไปนอกบ้านน่ะก็เสียค่าน้ำมันแล้วและเดี๋ยวนี้นะค่าน้ำมันมันแพงแพงพี่อัน เอาน่าเชื่อบีเถอะไหนๆบีก็ทำกับข้าวแล้วนะพี่ก็อยู่กินข้าวกับบีก่อนละกันนะพี่นะไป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 
บีมีเหตุผลหน่อยสิ พี่บอกแล้วไงว่าพี่มีนัดกินข้าวกับเพื่อนน่ะ
พี่อันก็ปฏิเสธไปสิพี่จะไปทำไมเล่า
นี่ บีเริ่มจะไม่มีเหตุผลแล้วนะ วันนี้พี่มีนัดกับเพื่อน คุยเรื่องลงทุนเข้าใจไหม
ลงทุนอะไรพี่อัน เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีก็บอกอยู่ พี่เก็บเงินไว้ดีกว่านะเชื่อบีนะพี่นะ
บีอย่าพูดมากได้เปล่า แค่คุย แค่นั้น
แค่คุยเหรอ งั้นบีไปด้วย เดี๋ยวบีไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวบีมาแป๊บเดียว
เฮ้ย บีไม่ต้องพี่รีบเพื่อนพี่รอ
งั้นไม่อาบน้ำก็ได้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า โอเค ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
บีพี่บอกว่าไม่ต้องไงมันสายแล้วพี่จะไปไม่ทัน
ชุดนี่แหละ ไปพร้อมกัน
บีเดี๋ยว พี่ว่านับวันเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะบี พี่บอกว่าไม่ต้องไปก็คือไม่ต้องไปอยู่บ้านนี่แหละเข้าใจไหม
เอา มีอะไรกันหรือเปล่าลูกค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
แม่ดูลูกสะใภ้แม่สิ ขี้บ่นชะมัดเลยอ่ะ แม่ยังไม่ขี้บ่นผมขนาดนี้เลยอ่ะ แม่สั่งสอนบ้างนะ
แม่คะ ก็พี่อั๋นนะสิ ช่วงเนี้ยออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยมาก เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วเนี่ยจะเอาเงินไปลงทุนอีกอะไม่ดูข่าวสารบ้านเมืองเลย เขาบอกว่าให้เก็บเงินสดไว้อะดีที่สุด
นี่ขนาดแม่พี่อยู่นะเธอยังบ่นพี่ขนาดนี้อ่ะ
อันบี ค่อยๆพูดค่อยๆจากันลูก อันจะไปก็ไป แม่แค่แวะมาหาไม่ได้มีอะไรหรอก แกไม่อยู่เดี๋ยวแม่ก็กลับละ ไป
งั้นผมไปนะครับแม่เพื่อนรอนะครับ สวัสดีครับ
ไปไป
พี่ฟอร์ดสวัสดีพี่
อ้าวอันสวัสดี นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ
นี่พี่น้องเขาเตรียมไว้ให้ละ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย วันนี้ทำไมแกมาเร็วจังวะ ปกติอะกว่าจะมาได้อะ พี่โดนแก cancel อะไม่รู้ถึงกี่รอบอะ
ก็ต้องกล้าหน่อยนะพี่ คือมันน่าหงุดหงิดอ่ะ จะออกบ้านแต่ละทีนะ ทำอย่างกับว่าผมจะไปทำผิดที่ไหนอ่ะ นี่ขนาดแค่มากินข้าวกับเพื่อนนะ ยังไม่ให้มาเลย บอกว่าเปลืองเงินอ่ะ
อ้าว แล้วแกออกมาอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวจะไม่ทะเลาะกันเหรอวะ
ช่างเขาเถอะพี่ เรามาคุยเรื่องธุรกิจกันดีกว่าพี่ ว่าแต่พี่จะให้ผมลงทุนอะไรครับ
พี่อ่ะจะลงทุนกับคริปโต ตอนเนี้ยมันมาแรงมากเลย แล้วก็เราอ่ะใช้ทุนเยอะหน่อย ซื้อตอนมาราคาลงอ่ะ แล้วพอราคามันดีดขึ้นมานะ เราค่อยเทขายกำไรเละเลยนะเว้ย
โอ้ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ดิ ได้ทีอ่ะเป็นล้าน ลงทุนไม่กี่แสนเอง อ่านสนใจป่ะ
น่าสนใจเหมือนกันพี่ คือช่วงเนี้ยผมก็อยากหาเงินเพิ่มด้วย คือที่ทำงานผมอ่ะ ก็กำลังลดคนด้วยอะพี่ ผมกลัวว่าจะโดนเข้ากับตัวเองสักวันหนึ่งอ่ะ
เออดีแน่พี่ลองแล้ว
โอเคพี่งั้นตกลงตามนี้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมโอนเงินให้พี่500,000แป๊บหนึ่งนะพี่500,000โอเคครับพี่ผมโอนไปแล้วนะครับพี่เช็คได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ
โอเค เอา มาฉลองให้กับเศรษฐีคนใหม่กัน เอาชน
แป๊บหนึ่งนะพี่ ฮัลโหลบี โทรมาทำไมเนี่ยมีอะไร
พี่อัน เมื่อไหร่พี่จะกลับสักทีอ่ะนี่มันก็นานแล้วนะ
บีจะอะไรกับพี่นักหนา พี่ก็คนเหมือนกันนะให้พี่ได้ทำอะไรบ้างเถอะ
ทำไมพี่พูดงี้อ่ะ รีบกลับได้แล้วที่บีพูดอ่ะเพราะว่าบีเป็นห่วงพี่นะ
บี พี่จะทำอะไรมันก็เรื่องของพี่ อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ รำคาญ
แกนี่ก็ใจกล้าดีเหมือนกันนะอัน
คือมันน่ารำคาญอะพี่ เมียผมนะ อยู่บ้านอะก็ใส่แค่เสื้อยืดธรรมดา หน้าตาก็ไม่ยอมแต่ง สภาพไม่ดูแทบจะไม่ได้อะ แต่มันขี้บ่นจู้จี้จุกจิก วงการชีวิตผมอีกอะ สมัยคบกันแรกๆนะ ก็ไม่เห็นน่ารำคาญขนาดนี้เลยอะพี่
เอานะ อย่าไปสนใจ ผู้หญิงอ่ะก็เป็นแบบนี้แหละ เรามาฉลองกันดีกว่าอย่าไปใส่ใจเลย มาไอ้น้อง ต่อไปนี้นะเว้ย ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้าน แกก็เลือกซื้อได้เลยนะเว้ย จะไปเที่ยวไหนอะสวิตยุโรปแกก็ไปได้หมดเลยนะเว้ย
พี่อัน พี่หายไปไหนมาตั้งนานน่ะ ไปคุยเรื่องลงทุนอะไรอะเล่าให้บีฟังหน่อยสิ
บีรู้ตัวไหม ว่าบีน่ารำคาญขนาดไหนอะ บีเลิกยุ่งกับพี่สักทีได้ไหม
พี่อัน ทำไมพี่พูดแบบเนี้ย บีเป็นเมียพี่นะ แล้วที่บีพูดอะเพราะว่าบีเป็นห่วงพี่
บีเลิกยุ่งกับพี่สักทีเถอะ พี่จะทำอะไรอ่ะมันก็เรื่องของพี่ มีเมียขี้บ่นจู้จี้จุกจิกแบบเนี้ย พี่ก็ไม่ไหวนะ จริงๆอ่ะ ถ้ามีเมียเป็นใบ้ได้ ก็ยิ่งดี
พี่อัน ทำไมพี่อันต้องพูดแรงกับบีขนาดนี้ด้วยอะ
โอ้ยใครโทรมาตอนนี้เนี่ย คุณแจง โอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับคุณแจง คุณแจงโทรมาแต่เช้าเลยมีอะไรหรือเปล่าครับ
คือ พี่จะให้อันรีบมาที่ทำงานเร็วกว่าเดิมหน่อยนะ พอดีฟอร์ดเขาขอแจ้งลาออกไปเมื่อคืน พี่ก็มัวแต่ทำงานจนลืมแจ้งอัน ยังไงก็รีบมาช่วยพี่เคลียร์กับลูกค้าช่วงเช้าหน่อยนะ
อะไรนะครับ คุณฟอร์ดลาออกแล้วเหรอครับ
ใช่ โทรมาแจ้งลาออก แล้วก็มายื่นใบลาออกที่บ้านพี่เลยอะเมื่อคืน เหมือนมีเรื่องด่วนต้องไปต่างประเทศ ยังไงอันก็รีบมาแล้วกันนะ เช้านี้อะมีนัดที่ฟอร์ดเขานัดลูกค้าไว้หลายรายพร้อมกันเลยอะ พี่รบกวนอันมาเร็วหน่อยนะคะ
พี่ฟอน อะไร เฮ้ย บล็อกไลน์ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย
พี่อัน พี่อันพี่ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายเหรอ
อย่าเพิ่งเซาซีพี่ได้ไหมคนกำลังเครียดเนี่ย
เออพี่อัน พี่มีอะไรก็บอกบีสิเผื่อบีจะช่วยพี่ได้อ่ะ พี่อัน พี่เป็นอะไรอ่ะ
อย่างบีเหรอจะช่วยอะไรพี่ได้อะ ดูสภาพตัวเองก่อน วันๆนะอยู่แต่บ้าน รีบไปเอาชุดทำงานไปพี่ วันนี้พี่ต้องไปทำงานเช้า
เออ จ้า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 
โถ่เว้ย ไงดีวะ ฟอร์ด
นี่จ้าพี่อัน พี่อัน
อ่าน
แม่ครับ ผมอยากเลิกกับบีอะครับแม่ คือผมรำคาญอะ บีพูดมากจู้จี้จุกจิกขี้บ่นมากอะแม่
อ่าน ที่เขาบ่นน่ะ ก็เพราะว่าเขารักเราห่วงเรามากไงนะลูก
แม่ ผมมาปรึกษาแม่นะครับ ไม่ใช่แม่มาเข้าข้างบีแบบนี้
อันไม่เชื่อแม่ ก็ตามใจอันก็แล้วกัน ว่าแต่นัดแม่มาเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าลูก
คือว่า คือผมโดนโกงอะแม่500,000ครับ
500,000
เป็นเงินก้อนสุดท้ายของผมแล้วว่าผมไม่มีเงินเหลือแล้ว ผมเอาไปลงทุนน่ะ ผมก็หวังว่าจะได้เงินเพิ่มอ่ะ แต่มันกลับ คือผมเครียดกับเรื่องนี้มากเลยนะแม่ พอผมกลับมาบ้านน่ะ ผมก็ต้องมาเจอเมียเซาซีขี้บ่นแบบเนี้ย ผมไม่ไหวนะแม่
ก็ตามใจแก ชีวิตเป็นของแกแล้วนี่ แต่ก่อนจะเลิกนะ แม่จะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าเขาไม่รักแกจริงอ่ะ เขาไม่ทิ้งหน้าที่การงานที่ดีแล้วมาคอยดูแลแกแบบนี้หรอกนะลูก
แม่ ทำไมแม่ไม่ห้ามพี่อั๋นล่ะคะ
ห้ามอะไรล่ะอ่านนะเขาโตแล้ว แม่บังคับเขาไม่ได้ แล้วตอนนี้ แม่ก็ยกอันให้เป็นหน้าที่ของลูกแล้วไง
แม่ แต่หนูกลัวนี่คะ ถ้าใช้เงินแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดอะไรมามันจะลำบากนะคะแม่ ตัวบีเองอ่ะก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้มีรายได้ด้วย ได้แต่คอยอยู่บ้านน่ะ คอยบริหารค่าใช้จ่าย ให้ประหยัดที่สุดแค่นั้นเองนะคะแม่
ขอบใจมากนะบี บีอย่าไปถือสาพี่เขาเลยนะลูกนะ
บีอ่ะไม่เคยโกรธพี่อั๋นเลยนะคะที่พี่อั๋นน่ะชอบรำคาญบี บีจะตั้งใจทำหน้าที่ของบีให้ดีที่สุดแต่แม่คะ พี่อั๋นน่ะเป็นคนเชื่อคนง่าย ใจดีกับเพื่อน โดนหลอกหลายครั้งแล้วอะไม่เคยหลาบจำสักที บีกลัวว่าลงทุนครั้งนี้จะโดนหลอกอีกนะสิคะแม่
บี ชีวิตคู่นะลูกมันต้องมีหนักมีเบา เราพูดไปครั้งหนึ่งแล้วเขาไม่ฟังอ่ะ บางทีเราก็ลองนิ่งดูบ้าง เพื่อที่เขาอ่ะ จะได้รับรู้รสชาติของความเจ็บปวดของเขา แล้วเขาก็จะได้เข้าใจนะลูก
แม่คะ แต่หนูเสียดายเงินนี้ค่ะแม่ โดนไปครั้งหนึ่งอะไม่ใช่น้อยๆนะคะเป็นแสนๆ
บี แม่ รู้ว่าบีรักและเป็นห่วงอัน แม่เป็นแม่ของอันก็ห่วงอันไม่น้อยไปกว่าบีนะลูก แต่แม่ ต้องปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าแม่ ไม่ใช่เจ้าชีวิตเขาไง แม่กลับก่อนนะ ว่าจะชวนไปบ้านป้าสมศรีน่ะ อันไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรลูก
ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
จ้า อัน จะเลิกอ่ะแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะลูก แต่แม่ว่าลูกอ่ะ จะไปหาเมียที่รักแล้วก็เป็นห่วงลูกแบบนี้ได้ที่ไหนกันนะลูกแม่ก็ไม่แน่ใจนะ ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนายลูกชาย แม่ไปก่อนละ
พี่อัน พี่อัน
บี พี่โดนโกงอ่ะ พี่โอนเงินให้เขาไปแล้ว500,000อ่ะ
ฮะ อะไรนะพี่อัน พี่โอนเงินให้ใครอะ เพื่อนที่พี่ไปกินข้าวด้วยเมื่อวานเหรอ
ใช่บี แล้วเขาก็ลาออกไปแล้วด้วยอ่ะ พี่โทรไปอ่ะ ก็ปิดเครื่อง แถมยังบล็อกไลน์พี่อีกอ่ะ พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ แล้วแบบเนี้ย เราจะเอาเงินที่ไหนมา จ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ไม่รู้พี่จะต้องทำยังไงแล้วอ่ะ ถ้าบีอยากจะบ่นพี่อะ อยากจะด่าพี่อะ บีด่าได้ตามสบายเลยนะ
พี่อั๋น ฉันอยากจะบ่นพี่มากเลยรู้ไหม แต่ไม่เป็นไรนะพี่ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ
ได้ไงอะบี แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบ้านค่ารถอะ พี่ไม่มีเงินเหลือสักบาทแล้วนะ โธ่ พี่ไม่น่าไปเชื่อมันเลยอะ เสียค่าโง่จริงๆเลยอะ พี่ไม่เหลืออะไรแล้วอะ
พี่อั๋น พี่ไม่เหลืออะไรที่ไหนกันล่ะ พี่ยังเหลือบีนะรู้ไหม
แต่บีเป็นแม่บ้าน บีอยู่แต่บ้านน่ะ งานการอะไรบีก็ไม่ได้ทำอ่ะ บีจะช่วยพี่ได้ยังไงอ่ะ
พี่อั๋น พี่รอบีตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวบีมา
โอ้ย
เมียขี้บ่นจู้จี้จุกจิกคนนี้แหละ ที่จะช่วยคนอย่างพี่เอง
2.9 ล้าน บีมีเงินเยอะแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วเงินเยอะขนาดเนี้ย บีไปหามาจากไหน
พี่อัน ก็ที่บีบังคับให้พี่อ่ะโอนเงินให้บีทุกเดือนโจจี้จุกจิกพี่ ก็เพื่อเรานะ บีเอาเงินที่พี่ให้นี่แหละไปลงทุนนิดหน่อย บีก็ขอโทษพี่ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ ที่บีบังคับจูจี้พี่มากเกินไปอ่ะ แต่ที่บีทำทั้งหมดอ่ะ ก็เพื่อครอบครัวเรานะ
บี พี่ขอบคุณบีมากนะ พี่พลาดไปอ่ะ พี่ขอบคุณบีนะ ที่ทำให้พี่รู้สึกตัว
พี่อัน ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะ ไม่ตอกย้ำพี่หรอกนะ อะไรที่มันพลาดไปแล้วอ่ะ ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะ เราเริ่มต้นใหม่นะพี่อัน นะ
พี่ขอบคุณนะ ที่บีไม่ทิ้งพี่อ่ะ พี่รักบีนะ
จ้า ฉันก็รักและเป็นห่วงพี่มาตลอดแหละพี่อัน